ดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ ถ้าคุณผ่านมาเห็นคลิปนี้ แสดงว่าคุณมีบุญสัมพันธ์กับอาจารย์ค่ะ ไพ่ที่เปิดขึ้นนี้จะเป็นดวงราศีจักรของคุณ ในช่วงนี้ค่ะ ตนุตัวตน ขึ้นเด็กถือถ้วย คุณมีความสุขกับชีวิตปัจจุบันมาก ทำอะไรก็ราบรื่น ด้านการเงินมีช่องทางหาเงินเข้ามาหลายทาง เพื่อนพี่น้องมีความสุขนะคะกำลังติดต่อกันพูดคุยอย่างมีความสุข ในบ้านมีงานให้ทำมากมาย อาจจะต้องมีการทำความสะอาดซ่อมแซมบ้าน บริวารทำงานประสบความสำเร็จอย่างสวยงาม อริคู่แข่งของคุณช่วงนี้เขามีความสุข เขาไม่มาระรานคุณ คู่ครองคุณรักของคุณมีความสุขมากเอาใจใส่คุณดี หุ้นส่วนก็ทำงานร่วมกันกับคุณได้ดี ในเรื่องเกี่ยวกับเวรกรรมนะคะ ใครที่ทำไม่ดีกับคุณเขาได้รับกรรมไป คุณมีความสำเร็จมีความสุขในครอบครัวชีวิตรักนะคะ ในเรื่องการงานคุณเอาชนะคู่แข่งได้อย่างสวยงาม ประสบความสำเร็จมาก อาจจะมีคนที่ไม่พอใจบ้าง แต่อย่าได้ไปใส่ใจ โชคลาภจะมีจากผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งซึ่งร่ำรวยมาก คนที่อิจฉาริษยาคุณ ใส่ร้ายคุณทำร้ายคุณเขากำลังมีอันเป็นไปค่ะ ขอให้ทุกคนพบกับสิ่งดีๆนะคะ โชคดีมากๆค่ะ